อ๋อเชิญครับเชิญครับ
โอ้
โทษนะครับ
สุดยอดเลยนี่คือยังโทรได้
น้ำเย็นผ้าเย็นไหมครับ
ได้ครับได้
นี่พี่ใช้ของระบบอะไรครับเนี่ย
ไอ AIS ครับเติมเงินครับเติมเงิน
เอ๊ะ โมโต อ๋อดัดแปลงมาแล้ว
มันเดิมเดิมเดิมเป็นโมโตครับ
อ๋อ โอ้ยเมื่อก่อนนี่เครื่องเป็นแสนนะเนี่ย
ใช่ถูกต้องใช่ครับครับ
ตัวเนี้ย ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้สุดยอดเลย
นี่ผมกำลังตั้งค่าอยู่ตั้งเป็นภาษาไทยเพราะว่า มันมือไปเผลอไปกดก็ให้เป็นภาษาอังกฤษหมดเลย
อืม แล้วพี่ใช้อันนี้มานานยังครับ
เก่ง ก็15 ปีเลยครับ
15 ปี
เขา
โอ้ตอนนั้นพี่ซื้อเท่าไหร่เป็นแสนเลย
ไม่ใช่ผมซื้อที่เขาแปลงมาแล้ว
อ๋อแปลงมาแล้วอืม
แปลงมาแล้วครับ
นี่คือรุ่นแรกสุดเลยมั้งที่ออกมา
ครับครับ
อ๋อรุ่นที่สองถ้ารุ่นแรกมันจะมีที่
ไม่ รุ่นแรกจะหิ้ว
เป็นหิ้ว
ครับครับอันนี้รุ่นสองครับ
โอ้ สุดยอดเลยพี่
ครับ
ไอเสามันดึงได้ไหมครับอย่างเงี้ย
ไม่ได้ครับมันไม่ได้คือมัน
ไม่ได้ฮะแต่ว่าสัญญาณชัดแจ๋วเนาะ
ก็ปกติเหมือนทั่วไปแล้วก็มันมีเสายาวอีกเสาหนึ่งขนาดนี้ครับ
อ๋อ
แล้วถ้าจะดึงก็ต้องดัดแปลงเอาเสาที่ไอ้วอลทั่วไปน่ะมาใส่ได้
เออ อ๋อ ท่านที่ขอถ่ายหน้าจอหน่อยพี่
ครับ
นี่ไอ้ที่เป็นที่กดให้มันเรืองแสงหน่อย
เดี๋ยวแป๊บแป๊บครับ
โอ้โห สุดยอดเลยพี่
ครับ
อืม จริงผมอยากได้เครื่องอย่างนี้เหมือนกันนะแบบไม่ถึงว่าให้มันเล็กกว่านี้แต่ว่าแบตทนๆหน่อยอะ
มันจะหายากนะแต่ว่านะครับมันจะมีจอสีมีอยู่เครื่อง
อืม อืม
ที่เจ้าที่ผมซื้อเข้ามาอยู่บางบัวทองครับ
อ๋อครับ
เขาขายนะจอนี่เป็นจอสีนะ
อ๋อนี่พี่ใช้ซิมของอะไรครับเนี่ย
AIS ครับ
อ๋อเอ
วันทูคอเนี่ยครับ
ไซส์ใหญ่เลยใช่ไหมอ๋อ
ก็ครับครับถูกถูกครับใช่ใช่ใช่ใหญ่เลย
อ๋อครับ อ๋อมันตั้งค่าเชื่อมกันได้หรือไงไม่ได้
ก็โทรหากันได้ครับในสองเครื่องเนี่ยมันอันนี้เบอร์หนึ่งอันนี้เบอร์หนึ่งโทรหากันได้เราเช็คว่า
อ๋อครับ อืม
พร้อมใช้งานไหมตัวนี้พร้อมใช้งานไหมเราก็เช็คดูครับ
อ๋อครับครับ
ครับแต่บางคนบางทีเขาเห็นก็เขาตลกขำว่าเออใช้ได้จริงอ่ะเราก็ทำให้เขาดู
อ๋อ
หรือก็อย่างสมมุติว่าคุณ ไม่แน่ใจคุณก็เอาเบอร์คุณโทรเครื่องผมแล้วเราคุยกันแล้วคุณ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
จับเครื่องนี้ฟัง
เออ
แล้วได้คำตอบเลย
เออขึ้นรถฮอดไอ้บางซื่อ
เออผม ว่ามันใช้ได้เยอะแหละแต่ผมอยากได้เครื่องแบบ
อืม
บางซื่อแล้ว
ที่มันเหมือนสมัยใหม่แต่ว่าแบตมันใหญ่แบบเนี้ย
ได้ยินบ่
โอ
<laughs> เออ้
สมัยใหม่ก็มีอยู่เครื่องเนอะเขาจะขายเปล่ารุ่นนะ
อ๋อไม่เป็นไรครับ
ขึ้นแล้วมาฮอดบางซื่อแล้วยิน
มันเป็นจอสีแบบเนี้ยหุ่นเหมือนกันหุ่นเหมือนกันเลยแต่เป็นจอสี
แต่สุดยอดเลย อืมเรียกโมโตโรล่าอะไรไม่รู้
มันบอกบางซื่อบอกมันคิด
ครับใช่ใช่ครับโมโตล่า
อืม ครับขอบคุณมากครับพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมกำลังเช็คอยู่ว่า
สุดยอด
เราไปยังเนี่ยไปถ่ายในตลาด
มือถือโมโต
ตั้งค่าภาษาไทยยังหา